สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปสอนพื้นฐานการเล่น Flesh and Blood Trading Card Game ภาษาไทยค่ะ Flesh and Blood คือเกมการ์ดที่ให้เราสวมบทเป็นฮีโร่ในโลกแฟนตาซี ซึ่งก็จะมีอาชีพต่างๆ ให้เราได้เลือกเล่น แต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถและ playstyle ในการเล่นที่แตกต่างกัน โดยการจัด deck จะต้องใช้การ์ดให้ตรงกับอาชีพ หรือใช้การ์ด generic ที่ใช้ได้กับทุก deck เท่านั้น วันนี้เราก็จะใช้ฮีโร่อาชีพนินจาในการสอนเล่น คัตสึ The Wanderer การ์ดฮีโร่ปกติจะมี สอง เวอร์ชัน จุดต่างเดียวของทั้งสองเวอร์ชันคือ Life Points ซึ่งเวอร์ชันปกติจะใช้สำหรับเล่นใน format Classic Constructed และสำหรับ Young Version จะใช้เล่น Sealed Draft และ format Blitz ซึ่งเป็น format ที่นิยมเล่นกันมากที่สุดในปัจจุบัน เป้าหมายของเกมนี้ก็คือทำให้ Life Points ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเป็นศูนย์ มุมล่างซ้ายคือ Heroes Intellect หรือ Hand Size เริ่มต้นเกมด้วยการ์ดบนมือตามจำนวนนี้ และทุกการจบ turn ของตนเอง ให้จั่วจนการ์ดบนมือเท่ากับค่า Heroes Intellect แปลว่าโดยปกติหากเล่นการ์ดได้จนหมดในทุก turn ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องจำนวนการ์ดที่จะได้จั่วขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นเกมด้วยการ์ดฮีโร่ อาวุธ และอุปกรณ์ต่างๆ ประกอบด้วยส่วนหัว ตัว มือ และเท้า สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ หรือพิจารณาจากฮีโร่ฝั่งตรงข้าม แค่จะต้องเป็นการ์ดที่ตรงตามอาชีพ หรือ generic เท่านั้น ในการเล่นการ์ดคุณจะต้องเล่นภายใต้ สอง ข้อจำกัด หนึ่ง คุณจะได้เล่น หนึ่ง action ต่อ turn ยกเว้น action นั้นมีคำว่า go again ซึ่งคุณจะได้เจอทั้งการ์ดที่ได้ go again ทันที และการ์ดที่มี condition ในการได้ go again เมื่อคุณเล่นการ์ดที่ไม่มี go again ก็จะเป็นการจบ turn หลังจากการ์ดนั้นแสดงผล สอง การ์ดแต่ละใบมีค่า Resource ที่ต้องจ่าย จะแสดงอยู่ที่ด้านบนขวาของการ์ด หรือใน Text Box ของการ์ดที่แสดงผลอยู่ ในการได้มาซึ่ง Resource Point คุณสามารถ pitch การ์ดหนึ่งใบ หรือมากกว่านั้นจากบนมือเมื่อมี cost ที่ต้องจ่าย ค่า pitch ที่ได้จากการ์ดนั้นๆ จะโชว์เป็นสัญลักษณ์อยู่ที่ด้านบนซ้าย การ์ดทุกใบใน deck ยังสามารถดูค่า pitch ได้จากแถบสี สีฟ้าได้ สาม Resource Points สีเหลืองได้ สอง และสีแดงได้ หนึ่ง โดยปกติคุณควรจะมองหาการ์ดสีฟ้าในการ pitch เพื่อจ่ายให้กับการ์ดที่สร้าง Impact มากกว่า อย่างสีเหลืองและสีแดง ในการ pitch การ์ดให้วางการ์ดจากบนมือ หงายหน้าที่ตำแหน่ง pitch เมื่อจบ turn ก่อนจั่วการ์ดใหม่ ให้นำการ์ดทั้งหมดที่ตำแหน่ง pitch กลับเข้าใต้กอง โดยเรียงได้ตามต้องการ ตอนนี้คุณได้รู้การใช้งานการ์ดแล้ว ดังนั้นมาดูที่ Combat หรือการต่อสู้กัน Combat นั้นเกิดจากหนึ่ง Chain Link หรือมากกว่า ซึ่งในหนึ่ง Chain Link จะมี สี่ Steps หนึ่ง ฮีโร่ฝ่ายโจมตีทำการโจมตี สอง ฮีโร่ฝ่ายป้องกัน สามารถป้องกันด้วยจำนวนการ์ดเท่าไหร่ก็ได้จากบนมือโดยไม่ต้องจ่าย cost ยกเว้นการ์ด Defense Reaction ที่สามารถใช้ได้ในช่วง Reaction เท่านั้น สาม ช่วง Reaction คือช่วงที่จะใช้จังหวะในการเล่น ฮีโร่ฝ่ายโจมตีสามารถเล่นการ์ด Attack Reaction และฮีโร่ฝ่ายป้องกันสามารถเล่นการ์ด Defense Reaction สี่ เปรียบเทียบค่าพลังของการ์ดทั้งหมดบน Chain Link ถ้าพลังโจมตีสูงกว่าพลังป้องกันทั้งหมด ฮีโร่ฝ่ายป้องกันรับ Damage เท่ากับส่วนต่าง และจะเรียกว่า Hit ถ้าฮีโร่ฝ่ายโจมตีมี Go Again จะสามารถทำการโจมตีต่อไปได้ การโจมตีต่อไปคือ Chain Link ที่ สอง และนับต่อไปเรื่อยๆ มาดูตัวอย่างการ combat กัน ฝั่งโจมตีตัดสินใจใช้อาวุธ Harmonize Kodachi และ Pitch Head Jab สีฟ้า เพื่อให้ได้ สาม Resource Points ซึ่ง หนึ่ง Resource Point ใช้กับ Harmonize Kodachi และเหลืออีก สอง เก็บไว้ใช้ต่อไปใน turn นี้ การโจมตีของ Harmonize Kodachi นับเป็น Chain Link ที่ หนึ่ง ฝ่ายป้องกันไม่ทำการป้องกันทำให้ฮิตและโดนเป็น หนึ่ง Damage ต่อมาใน Chain Link ที่ สอง ฝ่ายโจมตีโจมตีด้วย Terrain of Tempo ที่การ์ดบอกว่าถ้าฮิตจะได้ Go Again จ่าย หนึ่ง Resource Point สำหรับ Terrain of Tempo ซึ่งครั้งนี้ฝ่ายป้องกันใช้ Open the Center สอง ใบ ทำให้ป้องกันได้ ต่อมาในช่วง Reaction การ์ด Attack Reaction และการ์ด Defense Reaction เท่านั้นที่จะเล่นได้ ฝ่ายโจมตีเล่นการ์ด Razor Reflex ด้วยการจ่าย Resource Point สุดท้าย ทำให้ Terrain of Tempo ได้พลังโจมตีเพิ่ม สอง ฝ่ายป้องกันจะป้องกันได้ด้วย Defense Reaction เท่านั้น หากฝ่ายป้องกันไม่มีก็จะไม่สามารถหยุด Terrain of Tempo ในการทำ หนึ่ง Damage และฝ่ายโจมตีจะได้ Go Again จากความสามารถของการ์ด เนื่องจาก Hit ทำให้สามารถมี Chain Link ที่ สาม ขึ้นมาได้ เมื่อจบ turn ทำการปิด Combat Chain Harmonize Kodachi กลับไปอยู่ในตำแหน่งอาวุธ การ์ดที่เหลือลงสู่สุสาน ด้านล่างของตำแหน่งฮีโร่คืออาร์เซนอลซึ่งสามารถวางการ์ดไว้ตรงนี้เพื่อใช้เล่นในภายหลัง โดยเมื่อจบ turn ก่อนที่จะจั่วการ์ด ถ้ามีการ์ดเหลืออยู่บนมือ และอาร์เซนอลยังว่าง เราสามารถเลือกที่จะวางการ์ดคว่ำหน้าไว้ที่นี่ได้ ซึ่งการ์ดที่อาร์เซนอลเราจะใช้เล่นได้เท่านั้น หมายความว่าเราไม่สามารถนำไป pitch หรือนำไปป้องกันได้ คุณจะทำได้แค่เล่นการ์ดจากอาร์เซนอลและจ่าย cost ตามปกติ การ์ดบางใบหากเล่นจากอาร์เซนอลจะให้ buff ที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมด้วย สิ่งสุดท้ายที่ต้องรู้ในการเริ่มเล่น Flesh and Blood คือ กฎการเล่นใน turn แรก เมื่อ turn แรกจบลง ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะได้จั่วการ์ดจนบนมือเท่ากับ Heroes Intellect ของตนเอง จากนั้นใน turn ต่อๆไปจะจั่วการ์ดได้ก็ต่อเมื่อจบ turn ของคุณเองเท่านั้น เราหวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณในการเข้ามาร่วมผจญภัยในโลกของ Flesh and Blood สุดท้ายนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอบคุณค่ะ